สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้า - น้องสาวโรเบิร์ตแจ้งปมคำพูดทำบอลเชิญยิ้มเข้าใจผิดคิดว่าหวังเอาเงินจนถูกเกลียดกลายเป็นดราม่าระหว่างภรรยาใหม่ของโรเบิร์ตสายควันและครอบครัวของโรเบิร์ตหลังบอลเชิญยิ้มออกให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่ามีปัญหากันในเรื่องของเงินเงินทองทองพร้อมทั้งขอร้องอย่ามาเรียกร้องอะไรโดยพร้อมสู้เพื่อช่วยแจ๋วภรรยาของโรเบิร์ตนั้นล่าสุดครอบครัวของโรเบิร์ตออกมาเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยน้าการหลงพุ่มรัตน์น้าสาวแท้ๆของโรเบิร์ตเปิดใจว่าตนดูแลโรเบิร์ตมาตั้งแต่เขาอายุ6 ขวบเนื่องจากแม่ของเขาทิ้งไปมีสามีใหม่ที่ต่างประเทศซึ่งนอกจากโรเบิร์ตตนยังต้องดูแลน้ำฝนน้องสาวของโรเบิร์ตอีกด้วยเท่ากับเป็นแม่อีกคนนึงตนก็เลี้ยงตามประสาอดมื้อกินมื้อเพราะฐานะยากจนตอนนั้นยังชีพด้วยการเล่นลิเกตนเลี้ยงโรเบิร์ตมาตลอดแม้แต่ตอนที่เขาไปติดยาซึ่งตนก็ยังได้ส่งเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลหัวหินจนหายจากนั้นน้องสาวเขาก็เลยเอาไปฝากกับดีดอกมาดันตลกชื่อดังสมัยนั้นจนท้ายที่สุดก็มาอยู่กับบอลเชิญยิ้มหากให้ตนพูดความจริงเลยตั้งแต่โรเบิร์ตมีชื่อเสียงก็ไม่ได้ส่งเสียอะไรให้ตนเลยจนกระทั่งน้องสาวแท้ๆเป็นคนไปบอกโรเบิร์ตว่าส่งเงินให้นาบ้างเขาจึงได้เริ่มส่งเสียให้เดือนละ 2,000 บาทและเมื่อวันแม่ปีก่อนตนก็ได้ขอเขาตรงๆเลยว่าขอเงินหน่อยโรเบิร์ตก็บอกว่าไม่ให้นะแต่ขึ้นเงินเดือนให้เป็นเดือนละ 3,000 บาทซึ่งตนก็ได้รับมาปีกว่าจนเขาเสียชีวิตอีกทั้งยังยืนยันอีกว่าไม่คิดมาเอาผลประโยชน์ใดๆจากครอบครัวของโรเบิร์ตเรามาเยี่ยมหลานไม่สบายเป็นคุณจะมาไหมเราเปรียบเหมือนแม่มันเราก็อยากมาเยี่ยมวันหนึ่งที่บ้านเขาพูดให้ฟังเลยตลกมากันหลายคนบอลก็มาเยี่ยมบอลจะกลับบ้านป้าก็พูดเลยบอลมาเยี่ยมเบิร์ตเหรอบอลก็บอกครับก็ถามเอาเงินมาให้เบิร์ตวันละเท่าไหร่ล่ะบอลก็บอกผมให้บ้างวันละ 1,000 2,000 ครับป้าก็บอกเออดีแล้วลูกสงสารมันไม่สบายบอลเกลียดป้าพูดแค่นี้มันเจ็บแสบอะไรเราก็ไม่รู้ด้านน้ำฝนน้องสาวของโรเบิร์ตเผยว่าน้าไม่ได้อยู่สังคมแบบนี้ค่ำมาก็นอนแล้วไม่เข้าใจว่าหลานมาอยู่แบบไหนบางทีคำพูดเขาก็อาจจะพูดไปโดยไม่รู้ว่าพูดแบบไหนอาจจะเป็นการเข้าใจผิดเรื่องสมบัติเราไม่เคยไปเอาเลยเราเป็นน้องแท้ๆที่บอลพูดชื่อว่าฝนเป็นน้องเราจะพูดให้หลานคือหลานสองคนที่เป็นลูกสาวโรเบิร์ตยังไม่มีบ้านถ้าพี่ชายเราเสียชีวิตไปเด็กจะได้มีบ้านอยู่เพราะตัวเราเองก็มีบ้านที่หัวหินแล้วกำลังผ่อนอยู่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ